ดราปูจับส์บอปุนนับลาสปุติงนะไอ วันนี้วัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Project Blood Strike หรือว่าจะตัวเกม Blood Strike นั่นเองนะฮะน้องๆเอ้ยเป็นเกมแนวแบบว่าอ่า shooter เอฟ พี เอส นะท่านผู้ชมนะเปิดใหม่นะครับท่านผู้ชมไปโหลดมาเล่นกันได้นะตอนนี้เขาเปิดครบทุกแพลตฟอร์มแล้วไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Android iOS แล้วก็คอมพิวเตอร์ พี ซี นะผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยเนาะสำหรับใครที่อยากจะโหลดมาเล่นนะครับอันนี้ผมเล่นในส่วนของด่านที่เป็น Battle Royale นะท่านผู้ชมนะ ไปว่ะไปว่ะโอ้ไม่มีคนเลยนี่ไงวันนี้ map ใหญ่อยู่นะนี่ เฮ้ย ผมได้ยินเสียงรถ โคตรใกล้ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งตรงนี้คนดู สวยแตกแตกแตก มาว่ะมาว่ะ เอาดิเอาดิอันนี้คนอันนี้คนแน่นอนคนไทยแน่นอนคนไทยแน่นอน มันจะชุบมันชุบ มึงชุบหรอตาย <laughs> ฮ่าฮ่าอุ้ย เอ เค ปากฉลามเก็บเลย เอ เค แดงโนตึงด้วย สวยเครื่องพ่นยาเชดเก็บเดี๋ยวเรา ไป อุ้ยวงอยู่นู่นครับอยู่ไกลไหมนี่วงโอ้ได้อยู่ใกล้ๆอ้าว โอ้ยังดีดยังดีด สวยสวยแตก เริ่มในบวกแล้วท้ายๆวงเริ่มในบวกแล้ว เริ่มได้อิ่มอร่อยในพริบตาคู่ครัวรสดีแล้ว มาดิมาดิ ไม่มากูถ่ายรูปก่อนนะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่คนดู เฮ้ยเสียงแม่งว่อนหลังเลย ข้างๆนี่แหละคนดู Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมแจกใหญ่เติมเยอะได้ลดเติมเยอะได้ลุ้นฉลอง ห้าแสน sub แจกยับสามต่อครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้นลุ้นต่อแรก iPhone สิบห้า Pro Max แอดไลน์เติมเกมทุกๆหนึ่งร้อยบาทก็ลุ้นได้ลุ้นต่อที่สองยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีลุ้นต่อที่สามยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richman shop dot com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย สวย มีไหมมีไหม นี่ เอ เค เอ เค อัดตูด ตั้งก่อนตั้งก่อน โอ้ยอย่างลั่นนะ เอ เค อุ้ยหลังหลังหลัง ตรงไหนอีกวะ สวยสวยสวย อุ้ยแม่งเดือดจัดเลยตอนเนี้ย
Using a bandage.
มีไหมนี่นี่นี่ เอาดิเอาดิเอาดิ สวย โคตรล่อโคตรตรึง กระสุนหน่อยครับฮัฟฟูเต็มแล้วไป เข้าวงกันเด้อหนุ่มเจอกันใหม่ชาติหน้าตอนบ่ายๆ นี่ยิงท้ายๆวงแม่งมันจัดเลยนะบอกเลย เกมนี้เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะมีภาษาไทยด้วยนะครับคนดู วู้ฮู้ เฮ้ยเราเรียก loadout ได้เหรออ๋อโอเคกดที loadout ยู เอ วี ได้ร้องขอ ยู เอ วี แป๊บ เฮ้ยมันเป็นแบบว่าแนวเหมือนเหมือน Battle เหมือนเหมือน Call of Duty Warzone อะบวกกับอ่า อะไรนะไอ Apex Legends นะเขาดูนะ อะไรมาครับ โคตรรอโคตรตรึงไม่ดึงได้ไงครับฟลู เย้ กูเราก็คิดถึง Battlefield Battlefield ห้าเนาะคนดูนะ แต่ว่านี่ตู้ตู้ซื้อของ โอ้ยของไม่ค่อยดีเลย ไอ้ เอ เค นี่ชอบจริงๆว่ะ เอ เค นี่ เอ เค แต่ง อย่างเท่ ไปฮะ โอ้วงอยู่นู่นเลยเหรอ ไปคนดู เงี้ย ไกลอยู่เหมือนกันนะนี่คนดูไม่ใช่ใกล้ๆนะ อะไรไปครับ Yeah โอ้ เอาเอาว่ะ อืมอยู่ไหนกันหมดวะคนดูโหได้ไงเห็นแล้วตัวนึง
Enemy hit. Taking fire!
ปืนกูก็ขยันลั่นชิบหายเลยคนดูมึงดูดิ ตั้ง ตั้ง skill ก่อน
Satellite scan in progress.
นั่นไงมีคนด้วย หลายตัวแล้วนี่
Loadout airdrop.
สวยสวยตายตายตาย ตรงนี้มีตัวหนึ่ง โอ้ กูยิงโดนใครวะ โอ้ยตรงนู้นโคตรนัวตรงนู้นโคตรนัว ผมมองไม่เห็นนะโซนแถวนี้ต้องขึ้นไปยิงด้านบนผมเห็นแล้วแหละแวบๆอ่ะมันอยู่ด้านบนแหละ อุ้ย สวยสวย อุ้ยทนายด้วยนะประเด็นน่ะ เก็บเลยครับ reload แป๊บ ถึงเวลาซุ่ม ลูกผู้ชายพันซุ่ม
Enemy hit.
เอาดิเอาดิ เอาดิ
Godlike.
ไปอยู่ในคาบไรแต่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 
Using a bandage.
พันก่อนพันลำแป๊บ หดจัดหดจัด เงียบกริบเลยนะแถวนี้คนดูโอ้ย เมื่อกี้นิสัยได้บอกหุ้ยหลังมา สวยล่วงโคตรตึง ทนายทนายโหดๆสวยหัวอีกรอบ ยังกระโป มาว่ะมาว่ะ เดี๋ยวเราไปฮะคนดู แต่ตรงนู้นมี airdrop ตกอยู่นะร้อยเจ็ดสิบกว่าเมตรนะ อุ้ยยังไงยังไง โอ้ยไม่โดน โอ้มีตัวหนึ่งนะครับตรงนู้น โอ้ย คือแม่งยิงยากจังวะ
Enemy hit.
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
Taking hit.
เฮ้ย สวยสวยเจ็บเจ็บ มันไม่ยิงกันวะฝั่งนั้นน่ะ เก็บไอ้ตัวด้านบนก่อน
Satellite scan in progress.
เอาดิเอาดิ เอาว่ะคนดูไม่รู้จะออกซ้ายหรือออกขวา Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม แจกใหญ่ เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลอง ห้าแสน sub แจกยับ สาม ต่อ ครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone สิบห้า Pro Max add ไลน์เติมเกมทุกๆ หนึ่งร้อย บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ สอง ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันที ลุ้นต่อที่ สาม ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richman shop dot com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย เอาดิเอาดิไปไหน ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็อัดกันเลยดิครับ สวย อุ้ย พี เก้าสิบด้วย ของดีอยู่นะคนดู
Using a bandage.
ลำยาก่อน น่าจะเหลือแต่คนแล้วนะตอนนี้ ไปไป เงียบกริบเลยอ่ะ โคตรลุ้นนะพออยู่ท้ายๆวงนะครับคนดู เมื่อกี้ที่ยิงก็คนนะไม่ได้ยิงก็ใคร fix zone ละทีนี้ ได้สอดแนมโซนตัดไปนี่ไง โอ้โหโหโห นี่ล่วง ฮ่าฮ่า very good bro เย่ใครบอกว่าพี่โคไม่โหดครับดูเอาละกัน โหดจัดจาดโหดจัดจาดนี่ด่านถัดไปได้ดิเรา โอ้คิวสิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชม damage สี่พันน่ะ แรงกูมาแล้วแรงกูมาแล้ว <laughs> รับเลยครับรับของขั้นตอนถัดไปโอเค level up ยืนยันฮะ ไปเริ่มครับโดดต่อต่อเลยดิครับเอาตัวไหนลงตัวนี้ตัวเดิมนะครับคนดูนะ มันต้องตัวเดิมอยู่แล้วเฮ้ย โคตรหล่อโคตรเท่ ไปเดี๋ยวเราสไลด์ เงียบเสยเงียบเสยเงียบเสยโอ้โห โคตรหล่อโคตรเท่ อีกยี่สิบกว่าวิน่ะ แล้วคนไม่ค่อยมีนะผมไม่เข้าใจทำไมคนไม่ค่อยมีว่าเกมนี้เพราะมันมันแยกกันเนี่ยมันแยกจากมือถือกับคอมนะมันไม่ได้รวมกันนะรวมกันนี่แม่งกูบอกเลยเซิร์ฟพังอะ แต่ว่ามันก็มันคนมันจะเล่นเยอะนะครับ ว่าคนมันเอามันมันเอาคนมารวมกันเนาะ มาดิมาดิ อินก่อน ปั๊บซับ ยายมาแล้วว่ะ Take it easy I am Batman เตรียมตัวโดดฮะ เอาเมืองใหญ่เลยดิคนดูโดดเมืองใหญ่ตรงนู้นน่ะ เมืองใหญ่ใครก็อยากเจอ เงาลงมาแล้วครับ ลงไปในหลุมโอ๊ย สวยครับ เฮ้ยวิกเตอร์วิกเตอร์คริสเดลิเวอรี่คุณดูถ้าเป็นใน พี บี เรียกว่าคริส ไปฮะ อุตส่าห์ยืนนิ่งๆนะไม่ได้ยินเสียงตีนใครเลยแสดงว่าไม่มีคนลงนะนี่แถวนี้เนี่ย คนดู ไหนกันหมดเนาะ ไปเดินดูก่อนฮะ เงียบกริบ เงียบกริบขมิบดาก
The safe zone has been redefined.
ไปไปฝั่งนู้นฮะ ออกร่องนี้ได้ไหมนี่เออออกได้ออกได้ร่องนี้ เงา เฮ้ยเฮ้ยเห็นเงาตัวหนึ่งว่าต้องไล่ต้องไล่อย่างนี้ต้องไล่ <laughs> มาเลยครับน้องๆ โอ้เงียบจริงตรงนี้นะครับโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม Project Blood Strike หรือว่า Blood Strike นั่นเองนะครับลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะมีให้เล่นในส่วนของ iOS Android แล้วก็ พี ซี เลยนะครับไปโหลดกันมาได้เด้อสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าเกอตึง
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม แจกใหญ่ เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลอง ห้าแสน sub แจกยับ สาม ต่อ ครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone สิบห้า Pro Max add ไลน์เติมเกมทุกๆ หนึ่งร้อย บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ สอง ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันที ลุ้นต่อที่ สาม ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richman shop dot com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย